การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างรอบๆตัวตั้งเท่าไรฉันดูหลากหลายและมากมายเลือกได้ไง มีเพียงหนึ่งที่พิเศษดูโดดเด่นกว่าใครทำเก๋ทำไกน่าสนใจคือแกะดำดาดาดำดาดำเจ้าแกะดำ มีสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างรอบๆตัวตั้งเท่าไรฉันดูหลากหลายและมากมายเลือกได้ไง มีเพียงหนึ่งที่พิเศษที่โดดเด่นกว่าใคร
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรายการแกะดำ รายการที่จะมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับทุกๆ คนนั่นเองนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยนะครับกำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันของเรานะครับ แต่จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูภาพเลยดีกว่าครับกดครับ
เสาร์ที่แล้วคุณผัดไทยใช้ไม้ตายปล่อยแกะให้คุณพีเค
โยนค่ะ
นครธมครับคือแกะดำอินทรชิตนะครับคือแกะดำครับ
ใช่แกะดำครับ
แต่คุณพีเคกลับตอบถูกทั้งสองข้อทำให้พีเคขึ้นนำไปก่อน 3-0
ตะขาบค่ะตะขาบเป็นแกะดำค่ะ
ตรงนี้ผมมั่นใจ
พอมาข้อนี้ทั้งคู่ต่างกอดคอกันตอบผิด แต่ยังเหลืออีก2ข้อที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์งานนี้มีลุ้น
ขอเชิญพบกับคุณโก๊ะตี๋คุณผัดไทยนิรุบลและคุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
พี่พีเคครับหลังจากที่ตอบคำถามเราถูกไปสองข้อแล้วก็ ฟัด
ฟัดกันเลยนะ
ฟัดกันนวลเทีย
พี่ผัดไทยเนี่ยรู้สึกว่าสมองหรือว่าปัญญาของพี่ผัดไทยเนี่ยเป็นไงบ้าง
พี่ผัดไทยนี่ถือว่าเป็นต้นแบบนะ
โอ้ยอย่างนั้นเลย
ฉลาดอยู่ใกล้ๆนี่ผมมั่นใจว่าหลายคนนี่อาจจะสัมผัสได้ถึงความเก่งความเซ็กซี่ของเธอแต่ได้ที่วันนี้เธอต้องแพ้เลยครับ ก็ตีหยิบไม้จิ้มฟันให้หน่อยดิ
ทำไม
ครับจะมาแคะแชมป์ออกจากฟัน
พี่ผัดไทยครับไม่ต้องกลัวครับคะแนนของเราในอีก2ข้อที่เหลือนี้เนี่ยครับมีมูลค่าคะแนนมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะเสมอหรือชนะไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าที่กันได้เลยครับ
ปัดรังควานปัดรังควาน
มีคำถามทั้งหมดด้วยกัน 5 ข้อนะครับ ตอนนี้เราเล่นไปแล้ว 3 ข้อเหลือเพียงแค่ 2 ข้อเท่านั้นนะครับ คนที่กดได้ก่อนนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ ว่าจะตอบเองหรือว่าจะปล่อยแกะให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบนะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตอบถูกรับคะแนนไปเลยนะครับ แต่ถ้าตอบผิดสิทธิ์ในการตอบจะกลับมาที่คนที่ปล่อยแกะนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับชายจะถือคำสุดท้ายนะครับ ที่บอกว่าคือแกะดำเป็นการสิ้นสุดคำตอบนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่ 4
มาแล้ว ดอลลี่มาชิด
อุ้ย
คอย นี่นะครับนี่ก็คือ
น่ารักมาก สุนัขตำรวจครับเรามาดูตัวเลือกกันเลยดีกว่านะครับ นกหวีดอายุการทำงาน 8 ปี สุนัขตำรวจเอกม็อบและยาบ้าครับ กดครับ โอ้ คุณพีเคครับ คุณพีเคกดได้นะครับถ้าพร้อมแล้วจะตอบเองหรือปล่อยแกะครับ
ถ้าเรื่องหมาหมานี่ผมขอตอบเองแล้วกัน
โอ้โห ชัดเจนครับชัดเจนคุณผู้ชม
แน่นอนเขาข้อที่หนึ่งนี่นกหวีดนี่สุนัขทุกตัวในการเทรน ต้องใช้นกหวีดอยู่แล้วสุนัขตำรวจเอกอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมคิดว่าตำแหน่งของสุนัขที่ทำงานตำรวจเนี่ยมันก็ต้องมียศด้วยอันไหนเก่งอันไหนดีจริงอันไหนไม่ดีจริง เรื่องม็อบแน่นอนครับผมก็เห็นภาพอยู่บ่อยว่าเวลาถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็จะมีผู้สุนัขตำรวจนี่ไปร่วมแจมด้วยแล้วก็ยาบ้าแน่นอนครับดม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 เพราะจมูกของคนเรานี้อาจจะไม่ไวเหมือนกับจมูกสุนัข แต่อายุการทำงาน8ปีนี่สิผมไม่มั่นใจว่าอายุการทำงาน8ปีนี่ มันจะมากเกินไปสำหรับสุนัขตัวเดียวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคือยังลังเลอยู่ระหว่าง2ข้อแต่ถ้าเลือกตอบจริงๆน่าจะเป็น ข้อที่2ครับอายุการทำงาน8ปีคือแกะดำ
โอ้โห โอ้โหมั่นใจมาก
ยืนยันแล้วนะครับว่าอายุการทำงาน 8 ปีคือแกะดำนะครับจะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ไม่
อายุการทำงาน 8 ปี ไม่ใช่แกะดำครับ
โอ้ย
ง่ายแล้วง่ายแล้วพี่
ง่ายตรงไหนล่ะคุณเอ้ย
สิทธิ์ในการตอบมาอยู่ที่คุณผัดไทยแชมป์หนึ่งสมัยของเรากันแล้วนะครับคุณผัดไทยครับ
ขอตอบว่า ยาบ้าเป็นแกะดำค่ะ
ยืนยันนะครับว่ายาบ้าเป็นแกะดำทำไมถึงคิดว่ายาบ้าเป็นแกะดำครับ
ไม่เคยเห็นสุนัขลาบราดอร์ไปสลายม็อบอะไรเลย
ครับ
สุนัขตำรวจเอกเนี่ยอันนี้ขอบอกเลยว่าไม่ทราบว่าเขามียศอะไรยังไงแต่นกหวีดอ่ะผัดคิดว่าไม่ใช้กับสุนัขส่วนใหญ่ที่เห็นเขาฝึกสุนัขเนี่ยเขาก็จะใช้โซ่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการดึงแล้วก็ให้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยตอบว่ายาบ้าดีกว่าเพราะว่าเขาน่าจะไปดมยาบ้ามากกว่า
เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ายาบ้าใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ดำแกะดำ
จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ ยาบ้า ไม่ใช่แกะดำครับ
พีเค
แกะดำก็คือนกหวีดนั่นเองครับ
โอ้โห
อยากทราบไหมครับว่าเพราะอะไร อยากทราบเรามาถามผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่านะครับและต้องขอต้อนรับนะครับดาบธนาศักดิ์บุญพึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และสุนัขตำรวจชื่ออะไรครับ
เดอรี่ครับ
ทำไมนกหวีดถึงเป็นแกะดำครับ
สุนัขตำรวจเนี่ยเราจะไม่ใช้นกหวีดสำหรับในการฝึกสุนัขเพราะว่า
ค่ะ
สุนัขตำรวจเราเนี่ย เราทำงานอยู่ใกล้ชิดกันตลอดแต่ของทหารเนี่ยเขาจะไปลาดตระเวนเขาอยู่ระยะไกล
ค่ะ ค่ะ
นกหวีดจึงเราไม่ใช้ฝึกสุนัขครับ
ถูก
แล้วสำหรับสุนัขตำรวจเขาใช้อะไรครับ
สู้
สุนัขตำรวจก็มีโซ่กับคำสั่งที่ใช้ครับ
โซ่กับคำสั่งอีก4ข้อที่เหลือเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์
ครับ
เดลี่
กับสุนัขตำรวจยังไงครับ
อายุการทำงาน8 ปีนี่คือว่าสุนัขเนี่ยปลดประจำการไปปลดเกษียณอย่างเงี้ยครับ
เหมือนปลดเกษียณอย่างนี้ใช่ไหมครับปลดประจำการ
อายุ8 ปี
อ๋อแล้วส่วนยศสุนัขตำรวจเอก
ครับ ยศสุนัขนะครับสุนัขเราจะมี3ชั้นยศ
ครับ
สุนัขตำรวจตรีสุนัขตำรวจโทสุนัขตำรวจเอกนะครับเราจะไม่เรียกว่า10 ตำรวจตรี10 ตำรวจโทสุนัขเอก
อ่าฮะ
อันนั้นคือใช้กับคน
นี่ก็คือตรีโทและเอก
เป็นสี
เป็น
เป็น
เนาะ
สีไปอันนี้คือส
แดงเงินแล้วก็ทองนี่ใช่ไหมครับ
ี
ใช่ครับ
อีกอย่างนึงก็คือม็อบ
กรณีที่มีเหตุการณ์ชุมนุมทุกครั้งเนี่ยนะครับ จะไม่เห็นสุนัขแต่เราจะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ถ้าเกิดตำรวจเขาประจันอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยไม่ไหวเนี่ยบางทีเราต้องเปิดทางให้สุนัขออก
อ๋อแล้วอย่างเดรี่นี่เคยผ่านประสบการณ์อะไรหนักๆบ้างยัง
ตัวนี้เขาหายาครับ
หายา
ยาเสพติด
ยาเสพติด
อ๋อเพราะฉะนั้นอีก
ครับ
ม็อบไม่เกี่ยว
หนึ่งข้อของเราที่บอกว่ายาบ้าก็คือหน้าที่ของเขาเลยใช่ไหมครับ
ครับหน้าที่ของเขาโดยตรง
วันนี้ครับเรามีสาธิตให้ดูกันด้วยนะครับ
เนี่ยจะมีกระเป๋า
ครับ
ก็จะให้ถือไว้
อ๋อมีหลายใบและในนั้นมีอะไรครับ
พอสุนัข ผ้าที่เราอบสารเสพติดไว้
ครับ
แล้วก็ให้แต่ละคนถือกระเป๋าใบไหนมีสารเสพติด
ครับ
เดอรี่เขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นหรือนั่ง
สอนให้รู้ว่าใครจะค้ายาต้องยกสูงไว้นะฮะ ฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวนัดเจอกันแผนบีนัดเจอกันที่
อ้าวโอ้เขาตามเลยตอนนี้เขาหันหน้ามาบอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือน เอ้า อุ้ย ดมเสร็จแล้วก็หันมาบอกกันดูสิหันมาบอกนี่นี่นี่คนนี้
เราก็จะมาตรวจสอบที่สุนัขดมเนี่ยครับหมายถึงว่าเขาดมได้กลิ่นอะไรนะฮะ
ครับ
ที่เราทำมานะครับคือว่าเป็นกลิ่นยาเสพติดนะฮะเขาจะอบไว้นะฮะ
ครับ
คือว่าหมายถึงว่าเราไม่ได้เอามาเป็นของนั่นเลยแต่ว่า
เป็นเม็ดเป็นอะไรไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
เราจะอบกลิ่นเขาไว้ครับ
คราวนี้คุณโกะลองซ่อนไว้ในกองกระเป๋าดูสิว่าเจ้าเดอรี่จะหาเจอหรือไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะแหวกอันอื่นออกมาเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ขอมาขอเดลี่เดลี่ขอเดลี่ขอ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 
จะเลี้ยงปลาทางโกติ
เดลี่
เก่งมากเลยจริงๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับครูฝึกสุนัขตำรวจนะครับจากกองกำกับการ 5 นะครับทั้งสองท่านเลยทีเดียวครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับดาบธนาศักดิ์บุญซึ่งนะครับและดาบเบญจพลชัยบุญเรืองนะครับและสุนัขตำรวจโทเดอรี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยฮานามิ CP Waxy Power Oil น้ำมันอเนกประสงค์ บริษัทประกันชีวิต AIA
กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการแกะดำนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าต้องเป็นการปลุกเซลล์สมองประลองปัญญาขั้นสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนของเราแน่นอนครับคุณพีเคนำอยู่ 3-0 เลยทีเดียวและโอกาสของพี่ผัดไทยมาแล้วนะครับเพราะว่าคำถามข้อต่อไปนี้มีคะแนนถึง 9 คะแนนด้วยกันครับ
โอ้โห คำถามของเราต้องบอกตรงว่าขั้นนี้ขั้นเทพอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าต้องคิดถึงสองชั้นคิดให้ลึกคิดให้มาก อย่าคิดตื้นๆ
ถ้าขั้นเทพโพงามน่ะพี่พอไหว
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุมคอยมาคุมคอยมาคุม จะทำอะไรก็มา
เอาละครับ มาถึงช่วงที่เราจะได้มาทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์กับคำถามข้อนี้ครับถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่
ครับ
5 เมืองสามโคก เมืองสาครบุรี บ้านตลาดขวัญ เมืองพระประแดง เมืองแม่กลอง เมืองศรีวิชัย กดครับ
เฮ้ยพี่อะทำไมกดแล้วล่ะ
โอ้โห
พี่เหรอ เอาพี่เหรอ
คำถามข้อนี้เนี่ยนะครับต้องใช้การวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะครับต้องสองชั้นเลยทีเดียวนะครับจะตอบเองหรือว่าจะปล่อยแกะ แต่ก่อนอื่น
มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะคะถ้าข้อสุดท้ายดิฉันขอสู้ด้วยมือของดิฉันเอง
เหรอครับ
โอ้โห
สรุปว่าจะตอบเองนะครับคำใบ้ของข้อนี้ก็คือจังหวัดครับ
สามโคกก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี ใช่ปะ ศรีวิชัยสามโคก
ถ้าคิดดูดีๆแล้วจริงๆแล้วไม่ยากเกินไปนะครับต้องคิดทีละชั้นชั้นแรกให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคิดชั้นที่สอง
ยากอ่ะยังไม่เข้าใจเลยว่าจังหวัดยังไงนะ โกติบอกพี่หน่อยดิ
หนูจะใบให้แล้วกันนะใบเลย บ้าไม่บ้า ไม่
ไม่ใช่ใบอย่างนั้นครับคุณโกติครับ
เก็บไว้เถอะนะ
เมืองศรีวิชัยเป็นแกะดำค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
อ้าว มาที่เมืองศรีวิชัยได้ยังไงครับ
คิดว่าศรีวิชัยเป็น จังหวัดสุโขทัย นอกนั้นเป็นสมุทร
คิดว่าที่เหลือเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสมุทรหมดยกเว้นศรีวิชัย
พี่พีเค ความคิดเห็นตรงกับพี่ผัดไทยไหมครับ
ถ้าเป็นผมตอบผมขอตอบข้อที่2เมืองสาครบุรี
เพราะอะไรถึงคิดว่าสาครบุรีเป็นแกะดำ
อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยบุรีแปลว่า
แปลว่าอะไรครับ
เมือง
เมือง
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
แค่นั้น
ขอบคุณมากครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าศรีวิชัยใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
แกะดำไหม
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ เมืองศรีวิชัย ไม่ใช่แกะดำครับ เราได้แชมป์คนใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือคุณพีเค ครับ
และสมฐานะจริงๆนะครับ
สมฐานะ
สมฐานะของแชมป์ใหม่เลยจริงเพราะว่าพี่พีเคตอบมาว่าเมืองสาครบุรีนั่นก็คือ
ผิดครับไม่ใช่แกะดำเหมือนกันครับแต่คุณอยากทราบไหมครับว่าข้อไหนคือแกะดำตัวจริง
อยากทราบค่ะ
อยากทราบเราไปดูเฉลยกันครับ
ชื่อเมืองทั้ง 6 ข้อนี้ล้วนเป็นชื่อเดิมของจังหวัดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเมืองสามโคกชื่อเดิมของจังหวัดปทุมธานีเมืองสาครบุรีชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรสาคร บ้านตลาดขวัญชื่อเดิมของจังหวัดนนทบุรี เมืองพระประแดงชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรปราการเมืองแม่กลองชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรสงครามและเมืองศรีวิชัยชื่อเดิมของจังหวัดนครปฐม เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละชื่อเป็นชื่อเดิมของจังหวัดอะไรเราก็จะพบข้อที่เป็นแกะดำนั่นก็คือเมืองแม่กลองชื่อเดิมของจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองครับเพราะเป็นจังหวัดเดียวที่ไม่ได้อยู่ในเขตปริมณฑลครับ
มันไม่ได้ยากเกินไปแต่ถ้าเรานั่งวิเคราะห์กันให้ถี่ถ้วนนะครับเราจะหามันจนเจอ
พี่วิเคราะห์แล้วชาย
วิเคราะห์แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ถี่ถ้วนด้วยชาย
ถี่ถ้วนแล้วด้วยใช่ไหมครับ
หาไม่เจอชาย
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับพี่ผัดไทยนะครับก็เป็นแชมป์มาได้1สมัยแต่วันนี้ถึงจะตกรอบไปนะครับก็สะสมเงินรางวัลไปได้ถึง 25,000 บาทเลยทีเดียว และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังมีของมาฝากกันด้วยนะครับทางผลิตภัณฑ์เนสกาแฟเรดครับนะครับและเนสเล่คอฟฟี่เมทนะครับมอบ gift set นะครับให้กลับไปชงดื่มที่บ้านเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ช่วงหน้าครับเราจะมาดูนะครับว่าแชมป์ใหม่ของเราจะจับแกะและสะสมเงินรางวัลไปได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับช่วงหน้ากลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อกับแกะดำครับ เอาละครับ กลับเข้ามาในช่วงที่ 3 ของรายการแกะดำกันแล้วนะครับแชมป์ของเรานะครับจะมีโอกาสได้สะสมเงินรางวัลกันแล้วนะครับในช่วงจับแกะของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่กันเลยดีกว่า
เชิญเลยครับ
เอาละครับในช่วงจับแกะนี้เนี่ยนะครับคุณพีเคนะครับต้องใช้ทั้งปฏิภาณไหวพริบและความช่างสังเกตด้วยนะครับเพราะถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสะสมเงินรางวัลได้สูงสุดถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ
ยังไม่ได้ใจเย็นยังไม่ได้ ปรบซะดังใช่
เอาละครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกติกาก่อนเลยดีกว่าครับ
กติกาในรอบจับแกะคือทางรายการมีทั้งหมด9ตัวเลือกให้จับคู่ให้ถูก4คู่ซึ่งแต่ละคู่จะมีความสัมพันธ์กันอยู่และมีอยู่ตัวเลือกเดียวที่ไม่มีคู่นั่นคือแกะดำ
เอาละครับแต่ก่อนที่จะผ่านด่านนี้ไปเนี่ยนะครับมีอีกหนึ่งด่านที่จะต้องผ่านก่อนนะครับเรามีหัวข้อให้คุณพีเคเลือกนะครับว่าจะตอบหัวข้ออะไรนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับโอลิมปิกตลกนักสำรวจจังหวัดภาษาไทย
ผมเลือกนักสำรวจครับ
คุณเลือกนักสำรวจตำแหน่งที่3แล้วเนี่ยนะครับสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับและคุณพีเคต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าหัวข้อที่เลือกนั้นเปลี่ยนไปอยู่ที่ตำแหน่งใดพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ
ยากกว่านี้ได้อีกไหมครับ ทั้งบ้านดูกันทันไหมฮะ
คุณพีเคคิดว่านักสำรวจไปอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
เบอร์5ครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่านักสำรวจจะอยู่ที่ตำแหน่งเบอร์5หรือเปล่า ดูเลยครับ โอลิมปิกครับมีทางเลือกให้เลือกอยู่2ทางครับคุณพีเคครับจะเลือกเล่นโอลิมปิกเลยก็ได้นะครับและถ้าตอบถูกเราไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนถ้าเกิดอยากจะเล่นหัวข้อนักสำรวจนะครับเรามีข้อแม้ครับนั่นก็คือถ้าตอบถูกจับคู่ได้ทั้ง4คู่และจับแกะดำได้เนี่ยนะครับรับเงินรางวัลไปเต็มจำนวน 50,000 บาทเลยทีเดียวแต่ถ้าตอบผิดคู่ใดคู่หนึ่งก็ตามนะครับทางรายการขอลดเงินรางวัล 5,000 บาทครับ
ถ้าเกิดเบื้องบนเขาสั่งมาแล้วว่าเปิด5เป็นโอลิมปิกผมก็ลองโอลิมปิกก็ได้
โอลิมปิกเลยใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญาจับแกะครับ เป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องของกีฬาโอลิมปิกตอนนั้นผมก็มีโอกาสได้เข้าไปคัดรอบตอนที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ
อ๋อจริงเหรอครับกีฬาประเภทอะไรครับ
อ๋อเหรอครับ พี่พีเค เล่นกีฬาประเภทไหนครับ
คือจะบอกว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งยกเว้นตัวจริงครับ
เข้าใจแต่กีฬาประเภทฟุตบอลแบดมินตันเทนนิส
ไม่รู้เขาบอกว่าไปสมัครที่ไหนเขาบอกศูนย์หน้าพระเย็นอย่างเดียวเลยครับ ก็ยังมีความหมายอะครับยังมีความหมายอะ เรามาเลือกกันเลยดีกว่าอย่างนั้นผมรู้ว่าถูกข้อหนึ่งอะ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับคุณพีเค
1 กับ 3ครับ
1 กับ 3นะครับคู่ที่2ครับคุณพีเค
7 กับ 4ครับ
7 กับ 4
5 กับ 2ครับ
5 กับ 2ครับ
9ครับกับ9 กับ 8ครับ
9 กับ 8เพราะฉะนั้นคุณพีเคคิดว่าเป็น
ผมคิดว่า6 1992 6คือแกะดำครับ เห็นไหมตอบอย่างมั่นใจแต่ผิดประจำ
เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละคู่ที่จับไปนี้เนี่ยนะครับถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับคู่แรกนะครับคู่ที่1กับ3นะครับเบจิงกับปี 2008 ถูกหรือผิดครับ ถูกครับ จับถูกได้1คู่แล้วนะครับได้รับเงินสะสมไปแล้ว 10,000 บาทครับ
เนี่ยไปเถอะไม่ต้องดูไม่ต้องเฉลยแล้วไปจบ
แอตแลนตากับปี 2004 ถูกหรือผิดครับ แอตแลนตากับปี 2004 ผิดครับ เรามาดูคู่ต่อไปครับ บาร์เซโลนากับปี 2000 ครับ บาร์เซโลนากับปี 2000 ถูกหรือผิดครับ บาร์เซโลนากับปี 2000 ผิดครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าปี 1992 เนี่ยนะครับจะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ ปี 1992 ไม่ใช่แกะดำครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอเธนกับปี 1996 ก็ผิดเช่นเดียวกันนะครับ คุณพีเคครับจับคู่ได้ถูกไป1คู่สะสมเงินรางวัลไปได้ 10,000 บาทครับ
เย้ เย้
เรามาดูเฉลยกันหน่อยดีกว่าไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแอตแลนตาครับจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจัดขึ้นในปี 1996 ครับและที่สำคัญนะครับในปีนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยได้รับเหรียญทองเป็นครั้งแรกด้วยนะครับคุณผู้ชมจากคุณสมลักษณ์คำสิงห์นั่นเองนะครับอีกหนึ่งคู่ครับในปี 1992 นะครับจัดขึ้นที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนนั่นเองนะครับและที่เอเธนนะครับ โอลิมปิกเกิดขึ้นเมื่อปี 2004 ครับส่วนแกะดำของเราก็คือปี 2000 นั่นเองนะครับโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2000 เนี่ยนะครับจัดขึ้นที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับ เก็บสะสมเงินรางวัลไปแล้ว 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเชิญเลยครับคุณพีเค วันนี้เนี่ยคุณพีเคเนี่ยสู้แบบทิ้งห่างกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ฮะ
และแน่นอนครับได้รับเงินรางวัลสะสมไปแล้วนะครับ 20,000 บาทครับ
สู้ไหมครับสู้ต่อไหมครับพี่
คุณชายครับโกติครับ
ครับ
ครับ
ไปหาใครเก่งๆมาแข่งผมหน่อยสิ
โอ้โห เดี๋ยวเจอแน่ครับเดี๋ยวต้องเจอแต่ว่า
ถ้าอย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไง
เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้
เราจะกลับมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อกับรายการแกะดำครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แกะดำ สวัสดีครับ
ดูดีดีดาดีดาดำดาดำเจ้าแกะดำ